สายซิ่งเนาะ
วิบาก
ถ้าถ้าเป็นวัยรุ่น
เอาแน่นอน
ลักษณะของท่อก็คือมันออกมาตรงนี้แล้วก็แยกเป็นสองนะฮะ เสียงลั่นขนาด ดึงดูดแน่ๆรถพี่อ่ะเป็นรถที่ดึงดูด <laughs> ดึงดูดตำรวจ <laughs> สุดยอด โอ้โคตรได้ใจอ่ะไปเดี๋ยวเราจะพาไปอู้ฟู่นะวันนี้จะไปทดสอบรถพี่พาด โอ้ ดีดีแล้วว่ะ
นี่แรงนะพี่
ก็ หกร้อยซีซีครับโคตรแรงอยู่ พอได้ครับคันสดก็สองเก้าประมาณสองเก้ากว่าได้คันเป็นตัวสปอร์ตแฟริงกับสาม
ผมว่าจังซี่แล้วมันขี่ง่ายกว่า
เออขี่ง่ายกว่ากันครับ
สปอร์ตมันกลมอะมันผมว่ามันเจ็บหลัง
อ่ารถผมกับสปอร์ตอันนี้รถรุ่นพี่เพิ่น เออว่าสิไปล่องอยู่หันอยู่ตรงเดินนี่ก็เลยมาซื้อน้ำกัน โอเคอยู่พี่เห็นขี่สบายกับตัวนี้ละ
แม่นละอ้ายมันมาต้อง
แมนขี่โอเค ผู้ใดที่บ่มักก้มตัวนี้โอเคอยู่ แต่สำหรับผมมัน <laughs> ต้องก้มจักน้อยมันค่อยม่วน แมนมันก็แล้วแต่คนอ่ะ ชึบอ่า ครับพี่
ครับผม
โดนดีปกติไม่ได้ขี่ของเมืองหรอครับ สดๆร้อนๆ <laughs> นี่แหละครับ ก็ได้รับใบประกาศนียบัตรจากทางสภ.เมืองขอนแก่นนะวันนี้ผมอยู่ลานศูนย์การค้าอู้ฟู่นะครับจังหวัดขอนแก่นนะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูมาพบกับ รถคันหนึ่งนะครับรถของพี่พาดนะครับซึ่งเจ้าตัวเขา นู่นนะครับเดินชมธรรมชาตินะครับผมอ่าถ้าดูตอนนี้พวกเราเห็นอะไรครับผมที่เตะตาที่สุดของรถคันนี้ผมตั้งใจมารีวิวโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้ก็คือเราจะมาดูท่อของรถคันนี้นะครับผม ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับนี่นะฮะสังเกตเลยนะครับผมผมว่าโดนมากๆนะครับสำหรับรูปทรงนะสวยเลยนะครับผมดูนะครับลักษณะของการเดินสวยงามนะครับอ่ะพี่พาดรบกวนนิดนึงนะครับผมเจ้าตัวกำลังเดินมานะครับรถคันนี้อ่ะมันเป็นรุ่นอะไรพี่
ซี บี หกห้าศูนย์ฮะ ปีสิบแปด
ปีสิบแปดนะครับก็คือเพิ่งปีที่แล้วก็คือเป็นปีล่าสุดก่อนเปลี่ยนโมเดลนะฮะ
ซื้อมาไม่ถึงปีเลยตกรุ่นแล้ว
ซื้อมาไม่ถึงปีตกรุ่นนะครับผมก็คือมันเปลี่ยนเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะก็ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายแต่ว่าสำหรับผมเป็นตัวที่สวยงามนะครับแล้วก็ขี่ดีมากนะครับปกติมันมีตัวนี้ไหมฮะชิวตัวนี้ที่ซื้อมาต่างหากเนาะ
ซื้อมาต่างหากครับ
แยกนะครับซื้อแยกมาต่างหากเป็นของ
ครับ
เค ทู Factory เนาะ
ครับ
ปกติไม่มีชิวใช่ไหมครับ
ไม่มีชิวเลยครับ
โอ้โอเค
ตัวนี้ยังไม่มีชิวเลย
ก็คือเดิมๆจากรถไม่มีชิวให้เลยเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ก็คือจะไปเปลือย
เรือนไม้แล้วก็ลงไปเลยฮะ
โอเคโอเคนะครับก็คือใครที่ซื้อรุ่นนี้ก็ต้อง ซื้อชิวมาใส่เพื่อความ
มันมันก็มันก็ดีอยู่คือแรงลมมันก็จะเลยขึ้นไปไม่ไม่ปะทะกับอก
สวยงามเนาะ อ่า คือคือมันช่วยอยู่นะพี่
มันก็จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่
โอเคนะก็ชิวตัวนี้ก็ถือว่าช่วยอยู่บ้างนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่ผมชอบมากสำหรับรถคันนี้นะก็คือเห็นไกลๆผม ชอบมากเลยก็คือท่อนะครับลักษณะของท่อ slip-on ใช่ไหมพี่
ตัวนี้ slip-on ครับออก
slip-on
ออกแบบเองเขียนแบบเอง
ออกแบบเองเขียนแบบเองนะฮะออก
แล้วก็ให้เครดิตของ ช่างขวัญครับ
ช่างขวัญเนาะช่างขวัญขอนแก่น
ไปให้ช่างขวัญมันจะมีกลวยรีดแรงม้าอยู่ข้างใน
เราใส่กลวยข้างในด้วยแล้วมันเป็นสูตรของพี่เขาใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นเป็นสูตรของพี่ขวัญครับช่างขวัญ
อ๋อโอเคนะ
ช่างขวัญหน้าวัดศรีนวลฮะ
หน้าวัดศรีนวล
ใครๆก็รู้ครับคนขอนแก่นระดับห้าดาวครับ
ลักษณะของท่อก็คือมันออกมาตรงนี้แล้วก็แยกเป็นสองนะฮะปลายสองปลายนะครับสำหรับปลายท่อตัวนี้ก็น่าจะเป็นเทียบใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
สลักตัวนี้ก็ เอ ซี Project นะฮะตะแกรงตัวนี้
ไม่มีฮะไม่มีผม
ไม่ไม่มีใช่ไหมฮะซื้อปลายท่อตัวนี้มันมันไม่มีตะแกรงใช่ไหมฮะ
ไม่มีฮะ
โอเคก็คือเอามาทำเพิ่มเติมที่ร้านใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะครับสำหรับตะแกรงอันนี้นะ
ครับ
ถ้าหากเราปล่อยโล่งเลยมันมันดังไปไหมพี่หรือว่ายังไง
ดังครับดัง
ดังกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ดังกว่านี้
อ๋อโอเคนะครับ อันนี้พี่เขาว่ามันเบาลงแล้วนะฮะ
มันก็จะมีสูตรใส่แคทอีก ตัวนี้แล้วก็อีก ตัวนี้ตัวนี้ด้วย
ก็คือนอกจากใส่ตัวนี้แล้วเราก็มาใส่สองตัวนี้อีกได้อีกใช่ไหมฮะ
ครับจะผ่อนลงเกือบครึ่งเลยอ่ะ
โอ้ก็แต่ว่าตอนนี้ไม่ใส่ใช่ไหมฮะ
ครับถูกจับมาหมาดๆเลย
<laughs> เพิ่งโดนมานะครับขี่มาในเมืองโอ้ยโดนมาประมาณครึ่งพันนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราจะลองมาฟังเสียงนะครับพอฟังเสียงของท่อใบนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะลองขี่รถคันนี้นะครับดูสัมผัสว่าเออเท่าที่ผมเคยขี่มาแล้วก็ลองจับความแรง อัตราการเร่งของมันเป็นยังไงนะฮะก็คงจะไม่มีตัววัดอะไรก็คงจะเป็นความรู้สึกของผมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าพี่พาดจัดเลย มาฟังกันเลยนะครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวจะฟังที่ ห้าพัน รอบก่อนนะครับผมไม่รู้จะได้ยินไหมนะเสียงผมจะเข้ากล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ห้าพัน รอบนะครับผมครับพี่พาดรบกวน ห้าพัน รอบหน่อยเอาค้างไว้เลย โอ้โห โอ้โห สุดสุด อีกครั้งหนึ่งพี่ฝั่งนี้ โอเค อ่า คราวนี้เราลองมาดูรอบสักประมาณหมื่นรอบเป็นไร หูจะแตกไหม โหดมากประมาณนี้อีกอีกรอบนึงพี่ประมาณหมื่น โอ้โหโอ้สุดๆจริงๆ สุดๆจริงๆนะครับขอฟังรอบตัดนะพี่ โอ้โห โหดร้ายจริงๆดูดู
วัวมองหน้าเลย
น้องวัวตกใจ น้องวัวมองมาหมดเลยนะ โอเค อู้เสียงโคตรเร้านะครับเสียงโคตรดึงดูด พวกพี่ๆตามสี่แยก <laughs> โดนไปแล้วนะครับขอดูขอดูหลักฐานหน่อยพี่นี่ก็คือหลักฐานเอ่อเขาเรียกว่าเกียรติบัตรจากสถานีตำรวจนะครับผมนี่โดนมาโดนมาเท่าไหร่โดนมาห้าร้อยนะครับก็คือถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ขี่รถเข้าเมืองใช่ไหมพี่ปกติก็ไม่ได้ขี่รถคันนี้เข้าเมืองเนาะก็เพิ่งโดนนะฮะ
ในเมือง
หลังจากที่ได้ฟังเสียงนะครับเราก็ลองมาสัมผัสกับอัตราเร่งจริงนะครับว่าเป็นยังไงเนาะคงจะเป็นความรู้สึกผมนั่นแหละนะครับที่จะ บอกได้ว่ามันมันเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับ อ่ะ จัดเลย เราจะลองตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ปิดนะ ไม่มีรถนะครับ วิ่งได้เต็มที่ โอเค สัมผัสกันเลยดีกว่ากับความแรงนะครับว่ารอบต้นมันจะจัดแค่ไหนนะครับ อืม โอ้ดึงดีมากครับผม โอ้โห ดีนะครับผม ดึงดีจริงๆ สุดยอดสุดยอด แรงไม่ตกนะพี่แรงหมายถึงว่าปกติขี่รถตัวเองมันเหมือน ไม่เหมือนว่าความรู้สึกว่ามันจะยก แต่นี่มันมันมันจะยกขึ้นนะครับก็คือมันมันแรงนะ
จะเขิน
รู้สึกว่าชอบนะครับอัตราเร่งของท่อใบนี้ถือว่าใช้ได้เลย สำหรับผมนะพอใจนะอัตราเร่งดีมากพี่อัตราเร่งดีมากแล้วก็ท่อ รู้สึกว่าเสียงมันจะเล้านะแต่ว่าถ้าขี่ในเมืองก็รู้สึกว่ามันอาจจะ มันต้องทำใจนะครับถ้าจะขี่ในเมืองจริงๆท่อใบนี้ไม่เหมาะสมนะบอกเลยนะครับเพราะว่ามันเสียงเสียงดังลั่นจริงๆแต่ที่ที่พี่เขาทำงานเนี่ยคือไม่ได้ทำงานอยู่ในเมืองนะครับขี่อยู่รอบนอก ก็เลยไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่สำหรับพี่ไม่มีปัญหาเนาะ อ่าแต่ว่าวันนี้ดันเข้ามาในเมืองนะฮะก็เลยจำเป็นต้อง ปะกับพวกพี่พี่เขานะครับ <laughs> เจอไปห้าร้อยนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าจะใช้ท่อใบนี้ถ้าจะเข้ามาในเมืองนี้อาจจะโดนแน่ๆนะฮะเรื่องแรงไม่แรงตอนแรกพี่ไม่รู้แต่ว่าพี่ชอบความสวยงามของมันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่ว่าได้ออกมาอย่างนี้พี่โอเคไหม
โอเคครับเยี่ยมมากเลย
โอเคนะเป็นรถที่ขี่ง่ายนะครับผมรถรุ่นนี้ขี่ง่ายมากเพราะว่าแฮนด์มันสูงนะครับต่างจากรถสปอร์ตนะครับใครที่ ถามว่ามือใหม่ขี่ได้ไหมขี่ได้นะครับแต่ว่าต้องอาศัยการฝึกหน่อยนะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาขับเลยนะรถมีคลัตช์เนี่ยต้องอาศัยขี่มาเป็นก่อนแล้วค่อยมาจับตัวนี้นะครับผมว่าไม่มีปัญหาเลยเอาเขาคอกแต่วันนี้ว่าไง เอาไปกินน้ำจุใส่นี่ เอาตีอันนี้ที่เจ้าบอกข้างไหนครับ ตีเอามาเลี้ยงไอ้เสื้อ อืมอันนี้ง้อเจ้าเบิดป่ะครับนี่ เดี๋ยวลองขี่เบิ่งป่ะเจ้า
ว่าให้อีพอไป อันสิฟ้าบิน
เออ
ไอ้เจ้าหอเลยเลยอีพอไปไอ้ยังให้พอครับ
บ่ออกได้เจ้าออกมาเองเหรอ เจ้ามักว่ารูปแบบนี้อาถามสอบถามเนี่ยเจ้าคิดว่า เจ้าอยากขี่ว่าเอาความจริงคันเป็นวัยรุ่นถ้าถ้าเป็นวัยรุ่น
เอาแน่นอน
เอาเป็นป่ะครับสายสิ่งเนาะ
วิบาก
ถึงสิว่าได้ขี่กับเบิ้งเอาเนาะ แต่ว่าเออนั่นละประมาณนั้นแหละครับ เออ อ่าเท่ๆขนาด ไปแล้วไปไง เจอกันครับ สวัสดีครับเออ ครับผม <laughs> ถ้างั้นก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พาดด้วยนะครับที่มาให้ลองรถกันนี้นะครับแล้วก็ท่อไว้นี้นะสำหรับผมนี่สุดยอดนะครับ อัตราเร่งดีเยี่ยมนะ แต่ว่าเสียงก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ทำเสียงดังแล้วไปขี่ รบกวนคนอื่นนะครับก็คือถ้าหากเราขี่เงียบๆอยู่ข้างนอกไม่ได้ไปรบกวนใครก็คงไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ลองเอามาทดสอบให้ดูนะได้หลักฐานได้เกียรติบัตรจากสภ.มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็นั่นแหละเนาะก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็สิ่งเตือนใจสำหรับไบเกอร์นะครับถ้าคุณคิดว่าอยากจะใส่ท่อแบบนี้ก็ต้องทำใจนะครับว่าคุณเสี่ยงกว่าทุกคนนะครับที่เขาใส่ท่อเดิมท่อปกติเนาะโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับขอบคุณพี่พาดมากครับผม